สวัสดีครับ ผมหลัง clickprodee วันนี้จะมาแนะนำสมาร์ทโฟนน่าสนใจประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ราคาประมาณ 6-8,000 บาท มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับสำหรับรุ่นแรกนะครับผมก็จะเป็น Vivo Y52 5G รุ่นนี้ให้หน้าจอมาที่ 6.58 นิ้ว Panel เป็น IPS LCD ความละเอียดจะอยู่ที่ Full HD Plus มาพร้อมกับระบบ Android 11 ครอบทับด้วย FunTouch เวอร์ชัน11 นะครับ CPU ให้มาเป็น
MediaTek Dimensity 700 5G
GPU เป็น Mali G57 รุ่นนี้ให้ Storage หรือว่าความจุภายในมาที่ 128 กิก
แรมให้มาที่ 4 กิก
กล้องหลังนะครับผมก็ให้มา 3 ตัว เลนส์หลักจะอยู่ที่ 48 ล้าน f 1.8 เลนส์ depth แล้วก็เลนส์ macro เนี่ยให้มา 12 ล้านเท่ากัน แล้วก็ f 2.4 เท่ากัน สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด Full HD 30 เฟรม กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full HD 30 เฟรม น้ำหนักจะอยู่ที่ 193 กรัม สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับผมเป็น Dual Standby แบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์อาวแล้วก็รองรับ fast charge อยู่ที่ 18 วัตต์ ราคาที่ผมหาได้ในออนไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6,599 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันที่รุ่นต่อมานะครับผมก็เป็นรุ่นจากแบรนด์ของ Samsung นะครับ รุ่น Samsung Galaxy A22 รุ่นนี้ให้หน้าจอมาที่ 6.4 นิ้ว Panel เป็น Super AMOLED รองรับที่ 90 Hz ด้วย แต่ว่าให้ความละเอียดมาที่ HD มาพร้อมกับระบบ Android 11 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน3.1 CPU ให้มาเป็น MediaTek Helio G80 GPU เป็น Mali G52 รุ่นนี้นะครับผมให้ความจุภายในมาที่ 128 กิก พร้อมกับแรม 6 กิก ในส่วนของกล้องหลังนะครับผมก็ให้มาที่ 4 ตัว เลนส์หลักจะอยู่ที่ 48 ล้าน f 1.8 เลนส์ Ultra Wide ให้มาที่ 8 ล้าน f 2.2 เลนส์ depth แล้วก็เลนส์ macro เนี่ยให้มาเท่ากันที่ f 2.4 ความละเอียด 2 ล้าน สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full HD 30 เฟรม กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้าน f 2.2 สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full HD 30 เฟรม น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 186 กรัม แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์อาวรองรับ fast charge ที่ 15 วัตต์ ราคาที่ผมหาได้ในออนไลน์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 6,998 บาท สำหรับรุ่นต่อมาก็ยังอยู่กันที่แบรนด์ Samsung นะครับผมกับ Galaxy M32 รุ่นนี้ให้หน้าจอมาที่ 6.4 นิ้ว Panel เป็น Super AMOLED 90 Hz ความละเอียดจะอยู่ที่ Full HD Plus มาพร้อมกับ Android 11 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน3.1 CPU เนี่ยให้มาเป็น MediaTek Helio G80 GPU เนี่ยให้มาเป็น Mali G52 Storage หรือว่าความจุภายในเนี่ยให้มาที่ 128 กิก แรมเนี่ยให้มาที่ 6 กิก กล้องหลังเนี่ยให้มาที่ 4 ตัว เลนส์หลักจะอยู่ที่ความละเอียด 64 ล้าน f 1.8 เลนส์ Ultra Wide เนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้าน f 2.2 เลนส์ macro กับเลนส์ depth เนี่ยให้มาที่ 2 ล้าน f 2.2 เท่ากัน สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรม ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 20 ล้าน f 2.2 สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้ที่ Full HD 30 เฟรมเช่นกัน น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 180 กรัมนะครับผมในส่วนของซิมก็สามารถใส่ได้ 2 ซิมเป็น Dual Standby แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์อรองรับ fast charge สูงสุดที่ 25 วัตต์ ราคาที่ผมหาได้ในออนไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,599 บาท รุ่นที่ 4 นะครับผมก็มากับแบรนด์ Oppo A74 4G รุ่นนี้เนี่ยให้หน้าจอมาที่ 6.43 นิ้ว Panel เป็น AMOLED ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ Full HD Plus มาพร้อมกับ Android 11 ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน11 CPU มาเป็น Snapdragon 662 แล้วก็ GPU เนี่ยเป็น Adreno 610 Storage หรือว่าความจุภายในเนี่ยให้มาที่ 128 กิก
แรมให้มา6 กิก
กล้องหลังเนี่ยให้มาที่ 3 ตัว เลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล f 1.7 ในส่วนของเลนส์ macro และเลนส์ depth เนี่ยให้ความละเอียดมาเท่ากันที่ 2 ล้าน f 2.4 สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรม ในส่วนของกล้องหน้านะครับก็ให้มาที่ความละเอียด 16 ล้าน f 2.4 สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรมเช่นกัน น้ำหนักจะอยู่ที่ 175 กรัม สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมเป็น Dual Standby นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์อสามารถรองรับ fast charge ได้ที่ 33 วัตต์ ราคาที่ผมหาได้ในออนไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,999 บาท มาถึงกับรุ่นสุดท้ายนะครับผมกับแบรนด์ Xiaomi Poco X3 Pro รุ่นนี้ให้หน้าจอมาที่ 6.67 นิ้ว Panel เป็น IPS LCD รองรับ 120 Hz ด้วย ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยให้มาที่ Full HD Plus มาพร้อมกับ Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 12.5 CPU เนี่ยให้มาเป็น Snapdragon 860 GPU เนี่ยเป็น Adreno 640 Storage หรือว่าความจุภายในเนี่ยให้มาที่ 256 กิก แล้วก็ RAM เนี่ยให้มาที่ 6 กิก เป็น UFS 3.1 ด้วย กล้องหลังเนี่ยให้มาที่ 4 ตัว เลนส์หลักเนี่ยจะอยู่ที่ 48 ล้าน f 1.8 เลนส์ Ultra Wide เนี่ยให้มาที่ 8 ล้าน f 2.2 เลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ล้าน f 2.4 เท่ากัน ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 เฟรม กล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาที่ 20 ล้าน f 2.2 ถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้ที่ Full HD 30 เฟรม รุ่นนี้นะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่ 215 กรัม แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,160 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge สูงสุดที่ 33 วัตต์ ราคาที่ผมหาได้ในออนไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,999 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับกับสมาร์ทโฟนราคาไม่เกิน 8,000 บาทที่พวกเราเอามาแนะนำกันในวันนี้ ก่อนจากกันไปบอกกันหน่อยครับว่าชอบรุ่นไหนกันบ้าง แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ